ค่าคอมมิชชั่น 1 เคสของการขายที่ดินทราบหรือไม่คะว่าไปกันถึง 10 ล้านค่ะ และนั่นคือการขายที่ดินให้กับนักพัฒนาอสังหานั่นเองสำหรับอาชีพนี้นะคะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆ แต่มีคนส่วนน้อยค่ะ ที่เข้าใจหลักการของการขายที่ดินประเภทนี้ค่ะ ซึ่งในตัวอย่างของแพรรินนะคะมี success case มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่วินนะคะที่คุณสมศักดิ์นะคะพี่วินมอเตอร์ไซค์ในย่านสมุทรสาคร ปีปีหนึ่งนะคะ ขายที่ดินนะคะ ได้มากกว่า 5 แปลงค่ะ และทำเงินล้านได้ทุกปีนะคะ แต่สิ่งนี้นะคะกำลังจะบอกค่ะว่าเป็นหนึ่งอาชีพเลยที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่านักพัฒนาอสังหานะคะ ทุกปีย่อมต้องมีโครงการพัฒนาอสังหาขึ้นมา และก็ต้องการที่ดินที่เพื่อไปทำโครงการจัดสรรนั่นเองค่ะ และถ้าใครนะคะสนใจอยากจะทำเงินล้านนะคะ ถึงหลายสิบล้านจากการขายที่ดินให้กับนักพัฒนาอสังหา ห้ามพลาดคอร์สนี้เลยค่ะ นั่นคือคอร์สนายหน้าขายที่ดินเงินล้านให้กับนักพัฒนาอสังหา สอนโดยแพรรินค่ะ เป็นคอร์สเดียวในประเทศไทยนะคะที่สอนในมุมมองของ Developer ที่จะทำให้คุณเข้าใจผู้ซื้อค่ะ ว่าเขาต้องการอะไร ถึงจะทำให้คุณสามารถปิดดีลสร้างเงินล้านได้นั่นเองค่ะ